C G N T V.
สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยา วุฒิไกรเกรียงศิษยาภิบาลคริสตจักรสาธรนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมอพยพบทที่ สิบ ตั้งแต่ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบเก้า ด้วยกันครับ
อพยพ บทที่สิบ ข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงชูมือของเจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อให้มีความมืดทั่วแผ่นดินอียิปต์ เป็นความมืดจนสัมผัสได้ โมเสสจึงชูมือขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วความมืดทึบก็เกิดขึ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์สามวัน พวกเขามองกันไม่เห็น ไม่มีใครลุกไปจากที่อยู่ของตนสามวัน แต่มีแสงสว่างอยู่ในที่อาศัยของชนชาติอิสราเอลทั้งหมด ฟาโรห์จึงทรงเรียกโมเสสเข้าเฝ้า ตรัสว่า พวกเจ้าจงไปนมัสการพระยาเวห์เถิด แต่ให้ฝูงแกะและฝูงโคอยู่ ส่วนเด็กๆไปกับพวกเจ้าได้ โมเสสจึงกราบทูลว่า ฝ่าพระบาทต้องประทานเครื่องสัตวบูชา และเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแก่พวกข้าพระบาทด้วย เพื่อจะได้เตรียมถวายบูชา ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท พวกข้าพระบาทต้องนำฝูงปศุสัตว์ไปด้วย ขาดไม่ได้สักตัวเดียว เพราะว่าจะต้องเอาสัตว์จากฝูงเหล่านั้นไปถวายพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท นอกจากนี้พวกข้าพระบาทยังไม่ทราบว่าจะต้องเอาสัตว์ตัวไหนถวายพระยาเวห์จนกว่าจะถึงที่นั่น แต่พระยาเวห์ทรงทำให้พระทัยฟาโรห์กระด้าง ฟาโรห์จึงไม่ทรงยอมปล่อยพวกเขาไป ฟาโรห์มีรับสั่งแก่โมเสสว่า ไปให้พ้น ระวังตัวให้ดีเถอะ อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีกเลย เพราะถ้าเจ้าเห็นหน้าเราวันไหน เจ้าจะตายวันนั้น โมเสสจึงกราบทูลว่า ฝ่าพระบาทตรัสถูกแล้ว ข้าพระบาทจะไม่มาให้ฝ่าพระบาทเห็นหน้าอีกเลย
พี่น้องที่รักครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็มันก็มีโอกาสที่เราจะเจอความทุกข์นะครับ มีโอกาสที่เราจะเจอสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานะครับ มันก็เหมือนกับชีวิต ของเราเวลาที่เราดำเนินอยู่ในทุกๆวันนะครับ วันหนึ่งอยู่ดีๆไฟมันก็ดับขึ้นมา เคยไหมฮะ เคยไฟดับที่บ้านไหมครับ แล้วก็ไม่มีเตรียมเทียนเลย ไม่เตรียมไฟฉายอะไรเลยนะครับ ก็กลัวไปหมดนะครับ ไม่กล้าเดินนะครับ กลัวไปชนนู่นชนนี่นะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับต้องรอด้วยความหวังอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเราก็จะเผลอทำเรื่องบางเรื่องที่มัน โง่เง่านะฮะไร้สาระเช่นร้องไห้ฟูมฟายนะครับ หรือว่า โกรธเกลี้ยวนะครับบางโมโหที่แม่กลับบ้านช้านู่นนี่นั่นนะครับแล้วแต่เรานะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตทั่วๆไปของเรานะครับว่าเวลาที่เราเจอความทุกข์นะครับบางทีเราก็ไม่ได้ค่อยได้เรียนรู้หรอกครับเกี่ยวกับความทุกข์ความทุกข์ก็เหมือนความมืดนะครับชีวิตมันไม่มีทางออกวันนี้นะครับพระเจ้าได้นำพวกเรามาถึงภัยพิบัติ ที่เก้านะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมืดนะครับแล้วก็ กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าแผ่นดินอียิปต์เนี่ยนะครับเป็นมหาอำนาจแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยแน่นอนนะครับ แผ่นดินพระราชวังของฟาโรห์เนี่ยมันจะเป็นที่ที่สว่างไสวที่สุดในแผ่นดินมันต้องมีการจุดคบจุดใต้นะครับสว่างไสวที่สุดในแผ่นดินแต่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเมื่อ ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับจงชูมือของเจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อให้มีความมืดทั่วแผ่นดินอียิปต์เป็นความมืดจนสัมผัสได้โอ้ผมไม่ไม่แน่ใจนะมันเป็นความมืดระดับไหนนะแต่มันเป็นความมืดที่แบบสัมผัสได้มันไม่ใช่ความมืดทั่วๆไปครับเหมือนกลางคืนแล้วก็ไม่ทันรู้สึกว่าอ๋อนี่มันกลางคืนแล้วแต่มันมืดจนกระทั่งสัมผัสได้มืดจนมองอะไรไม่เห็นนะครับและความมืดทึบเนี่ยก็เกิดขึ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์เลย นะครับพวกเขาในข้อยี่สิบสามบอกพวกเขามองกันไม่เห็นไม่มีใครลุกไปจากที่อยู่ของตนสามวันสามวันนะครับพี่น้องนี่มันเรื่องใหญ่นะครับแสดงว่าได้กินหรือเปล่าได้นอนหรือเปล่าได้ทำธุรกิจได้ทำกิจวัตรส่วนตัวหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีแสงสว่างใดๆเลยแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าแต่มีแสงสว่างอยู่ที่อาศัยของชนชาติอิสราเอลทั้งหมดก็คือในแผ่นดินโกเชนนะครับที่เป็นที่ที่ กษัตริย์ฟาโรห์ให้กับ ยาโคบในสมัยที่โยเซฟยังมีชีวิตอยู่ พี่น้องที่รักครับชีวิตของคนเราเนี่ย ทุกคนนะครับต้องเจอโอกาสในการที่เราจะต้องเจอกับ ความทุกข์นะครับความยากลำบากในชีวิตมันเหมือนความมืดนะครับแต่การตอบสนองต่อความมืดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะครับในวันนี้บทเรียนของพระเจ้าเนี่ยผมให้บทเรียนชื่อบทเรียนว่าบางทีฟ้ามืดมิดเนี่ยใจมันอาจจะมืดกว่าฟ้าอีกก็ได้นะครับเหมือนกับกษัตริย์ฟาโรห์ในวันนี้นะครับเขาเจอความมืดมิดความมืดมิดเนี่ยพระเจ้าให้มาเพื่อเตือนสอนเขานะครับเตือนสอนว่าเวลาที่พระเจ้าไม่ได้ประทานแสงสว่างให้กับเขาเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยอำนาจก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เงินทองก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ทหาร ภรรยามเหสีช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยครับเขาพึ่งพาดังเดียวคือเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าอนุญาตให้มันสว่างขึ้น พี่น้องที่รักครับแต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่เป็นประโยชน์ต่อการสำนึกผิดของกษัตริย์ฟาโรห์เลยนะครับเขาเองใจเขามืดยิ่งกว่าฟ้าซะอีกนะครับในพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเรานะครับบอกว่า เมื่อ ฟาโรห์เนี่ยเรียกโมเสสไปเข้าเฝ้านะครับในข้อยี่สิบสี่นะครับตรัสว่าพวกเจ้าจงไปนมัสการพระยาเวห์เถิดแต่ให้ฝูงแกะและฝูงโคอยู่ส่วนเด็กๆไปกับพวกเจ้าได้คือเขากลัวนะครับเขาอยากให้มันดีขึ้นแต่เขาขอสัตว์เลี้ยงไว้เป็นตัวประกันนะครับโมเสสก็บอกว่าไม่ได้ต้องเอาสัตว์ไปด้วยเพราะว่าต้องเป็นเครื่องถวายบูชาให้กับพระเจ้าพี่น้องที่รักครับ พระทัยของฟาโรห์ก็แข็งกระด้าง ฟาโรห์จึงไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปฟาโรห์มีรับสั่งแก่โมเสสว่าไปให้พ้นระวังตัวให้ดีเถอะอย่ามาให้เราเห็นหน้าอีกเลยเพราะถ้าเจ้าเห็นหน้าเราวันไหนเจ้าจะตายวันนั้นจากคำขอร้องกลายเป็นคำขู่คำโกรธ พี่น้องที่รักครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าวันนี้พี่น้องกำลังเจอความทุกข์ความยากลำบากในชีวิต พี่น้องจะไม่ตอบสนองเหมือนกับฟาโรห์นะครับแทนที่เราจะเรียนรู้จากความทุกข์นั้น ว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเราเรากลับมีคำถามเรากลับมีความสงสัยแล้วเราตอบสนองในทางลบ พี่น้องเวลาเจอความทุกข์พี่น้องตอบสนองยังไงครับบางคนอาจจะถามว่าเพราะอะไรพระเจ้าถึงให้เราเจอเรื่องแบบนี้นะครับด้วยความโกรธด้วยความน้อยใจ ผมก็เป็นคนดีผมก็เป็นคนที่รักพระเจ้าพระเจ้าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมได้ยังไงทำไมชีวิตของผมไม่สุขสบายไม่ร่ำรวยนะครับไม่ไม่เรียนสูงไม่จบนอกสารพัดที่เราอยากเป็นนะครับเราก็มีเงื่อนไขของเราแล้วก็จินตนาการว่าคนที่รับการอวยพรคนที่เป็นคริสเตียนที่ดีต้องได้รับแบบนี้สิ พี่น้องที่รักครับความมืดมิดและความทุกข์ที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยส่วนใหญ่พระเจ้าให้เพื่อเราจะเรียนรู้อะไรจากมันบางอย่าง สิ่งที่เราควรจะถาม ควรจะถามกับทุกๆความมืดความยากลำบากที่เข้ามาในชีวิตก็คือ เพราะอะไรพระเจ้าจึงอนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา พระเจ้าอยากให้เราเรียนรู้อะไรกับเรื่องนั้น พี่น้องครับถ้ามีคำถามที่ผิดเราจะได้คำตอบที่ผิดทันทีเมื่อเรามีมุมมองที่ผิด ความมืดมิดมันจะไม่สามารถสู้กับความมืดมิดในจิตใจของเราได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเราตอบสนองนะครับโดยการเป็นคนของพระเจ้าเหมือนกับแผ่นดินโกเชนของคนอิสราเอลที่นั่นเป็นที่เดียวที่มีแสงสว่าง มองหาแสงสว่างครับพี่น้องครับในความมืดมิดมองหาแสงสว่างแสงสว่างของเราคืออะไรครับคือพระเจ้าพระบิดาของเราพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานวิงวอนกับพระองค์ ด้วยความเชื่ออย่างเต็มล้นนะครับพี่น้องครับบางทีเนี่ยความทุกข์ยากที่เราไม่สามารถแก้ไขเองเนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าช่วยลดความหยิ่งผยองและการพึ่งพาในตัวเราเองเนี่ยให้มันน้อยลงและเราเชื่อวางใจและพึ่งพาพระเจ้าจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอบางเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้เองจริงๆเราถึงจะหันกลับมาหาพระเจ้าไม่ใช่หรอครับ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงไม่ต้องรอให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นถ้าเราเรียนรู้ทุกๆวันทุกๆก้าวกับพระเจ้าทุกๆวันนะครับความมืดมิดจะไม่จำเป็นสำหรับเราบทเรียนนี้จะไม่จำเป็นสำหรับเราแต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในการไม่เชื่อฟังและใจของเราปิดอยู่บางทีพระเจ้าส่งความมืดมิดเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะตอบสนองต่อสิ่งนี้ด้วยความถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะมาอธิษฐานด้วยกันเพื่อขอพระเจ้าเมตตาเราให้เปิดตาใจของเราที่เราจะตอบสนองต่อความมืดมิดของชีวิตอย่างถูกต้องนะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์รักเรา และทุกครั้งที่พระองค์ทรงอนุญาตให้ความทุกข์ยากเกิดขึ้นกับเราพระองค์ก็ทรงเจ็บปวดพระทัยด้วยขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักเรามากจนกระทั่งยอมอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเราเพื่อเราจะเรียนรู้บทเรียนบางอย่างที่สำคัญกับชีวิตของเรา แม้ว่าเราไม่รู้ว่าบทเรียนนั้นคืออะไรแต่ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดที่เราจะถ่อมใจลงและยอมที่จะรับการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นทุกๆบทเรียนจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะสามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้โดยการพึ่งพากำลังของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะตอบสนองต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทางบวกแม้ในความมืดมิดที่สุดขอให้เรามองหาแสงสว่างพระองค์เป็นแสงสว่างที่แท้จริงและพระองค์จะนำเราออกจากปัญหาทุกๆปัญหาได้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดอวยพรสำหรับพี่น้องที่กำลังต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตขอให้เขาผ่านพ้นไปได้ด้วยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเขาเราจึงอธิษฐานทูลขอพระเมตตาจากพระองค์เช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ CGNTV ไทยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นพระพรของพระเจ้าที่จะสามารถกระจายตัวออกไปเพื่อเพิ่มพูนความเชื่อให้กับพี่น้องทุกๆคนและคนที่คุณรักได้อย่าให้พระพรกระจุกนะครับแต่ให้พระพรกระจายออกไปและอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดครับ